คำทำนายพยากรณ์โบราณ ถ้าคุณวนตกลงจุดนี้ จะประสบโชคลาภรวยแน่ วันนี้เรามีรูปแบบพยากรณ์โบราณแบบแม่นๆ มาให้คุณทุกคนได้ฟังกันด้วยครับ เพียงแค่ใช้อายุณปัจจุบัน และทำตามวิธีการด้านล่างนี้ แล้วไปอ่านคำทำนายได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีรับปีใหม่ และอย่าลืมแบ่งปันให้คนใกล้ชิดด้วยนะครับ พยากรณ์สิบสองราศี แบบตำราพรหมชาติของไทยโบราณ ชายหญิงใดต้องการอยากจะทราบว่า ในระยะปีใด ดวงชะตาปีนั้นที่ตก จะดีหรือร้าย ท่านให้ถือหลักคำทำนายตามห้วงระยะปีที่ตกนั้นแล ถ้าเจ้าชะตาประจำปีเกิดเป็นชาย ให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ให้ครบอายุปัจจุบัน ถ้าเจ้าชะตาเป็นหญิง ให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบันนี้ หนึ่ง ถ้าตกเจดีย์ ท่านว่าปีนั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะมีสุขกายสบายใจ จะได้ทำบุญกุศลในศาสนา ปรารถนาสิ่งใด ย่อมได้สมใจนึกแล สอง ถ้าตกฉัตรเงิน ท่านว่าปีนั้นจะมีลาภผลเงินทอง ใช้พอสบายไม่เดือดร้อนกายในครอบครัว ไปทิศทางใด จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูพอประมาณแล สาม ถ้าตกคนคอขาด ท่านว่าปีนั้นจะประสบความร้อนอกร้อนใจ จะมีคดีความถึงขึ้นโรงขึ้นศาล ทำให้ต้องเสียเงินเสียทอง เสียของรัก ไม่มีเวลาประกอบอาชีพ ทำมาหากินอย่างปกติสุข ไม่ดีเลย สี่ ถ้าตกเรือนหลวง ท่านว่าปีนั้น จะมีดีสุขกายสบายใจ จะมีที่พึ่งพิงในความอนุเคราะห์ในเรื่องความเป็นอยู่ เป็นข้าราชการ จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดีแล ห้า ถ้าตกปราสาท ท่านว่าปีนั้น จะมีความสุขอย่างยิ่ง จะประสบโชคลาภมากมายในชีวิต คิดสิ่งใดสมปรารถนา ดีนักแล หก ถ้าตกราหู ท่านว่าปีนั้นจะร้อนใจ อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาท เป็นคดีความ จะมีคนมาคอยยุแย่ให้วุ่นวาย หรือหาเรื่องหาราว ให้เราต้องเดือดร้อน จะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำ ไม่ดีแล เจ็ด ถ้าตกฉัตรทอง ท่านว่าปีนั้นจะมีเกียรติยศปรากฏในฝูงชนทั่วไป ไปสารทิศใดๆ จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่เดือดร้อนเลย ดีนักแล แปด ถ้าตกเทวดาขี่เต่า ท่านว่าปีนั้นค่อนข้างดี จะมีคนคอยช่วยเหลือในหน้าที่การงาน แต่ระวังบริวารจะนำความร้อนใจมาให้ ดีปานกลางแล เก้า คนต้องคือคา ท่านว่าปีนั้นถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะมีเรื่องวุ่นวายในบ้านและครอบครัวตนเอง จะถูกจองจำ หรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย สิบ ถ้าตกพ่อหมอ ท่านว่าปีนั้นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ รับอาสาเจ้านายจะได้ดี แต่จะมีความสุขไม่มากนัก จะทุกข์กายใจพอประมาณ ดีปานกลางแล สิบเอ็ด ถ้าตกแม่มด ท่านว่าปีนั้นจะมีคนนำลาภมาให้ แต่ต้องแลกเปลี่ยนกับความช่วยเหลือจากเจ้าชะตา มีความสบายใจพอประมาณ แต่เหนื่อยใจ ดีปานกลางแล สิบสอง ถ้าตกนาคราช ท่านว่าปีนั้นจะมีอำนาจวาสนา ชะตากำลังดี มีคนมาอ่อนน้อม ยอมเป็นคนรับใช้ จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่ แต่ให้ระวังคำพูดและอารมณ์ให้มาก ดีปานกลางแล ของท่านใดนับอายุแล้ว ตกหมายเลขสาม ถ้าตกคอขาด ท่านว่าปีนั้น จะประสบความร้อนอกร้อนใจ จะมีคดีความถึงโรงถึงศาล ทำให้ต้องเสียเงินเสียทอง เสียของรัก ไม่มีเวลาประกอบอาชีพ ทำมาหากินอย่างปกติสุข ไม่ดีเลย และหก ถ้าตกราหู ท่านว่าปีนั้นจะเดือดร้อนใจ อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาท เป็นคดีความ จะมีคนมาคอยยุแย่ให้วุ่นวาย หรือหาเรื่องราวให้เราต้องเดือดร้อน จะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำ ไม่ดีแล และเก้า ถ้าตกคนต้องขื่อคา ท่านว่าปีนั้นถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะมีเรื่องวุ่นวายในบ้าน และครอบครัวและตนเอง จะถูกจองจำ หรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย วิธีแก้ ให้ทำบุญใส่บาตรพระบิณฑบาตตอนเช้า และปล่อยนกปล่อยปลา ให้ชีวิตเขาเป็นอิสระ เหมือนต่ออายุเราเอง จะดีขึ้น แถมได้กุศลอีกด้วย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ